สวัสดีครับ ผมแซนดี้ คราวก้าสตูวิกนะครับ วันนี้ดีใจมากเลยมีนักเรียนท่านแรกนะครับ ที่จะมาเรียนคอร์ส Racing Course ของผมนะครับ ที่สนามพีระวันนี้นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับก็จะมีพักตอนเช้าแล้วก็พักตอนบ่ายนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ basic นะครับ จะดูจาก Racing Line จากการเบรกการเข้าโค้งนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นแบบคอร์สที่ Advance ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเข้าโค้งที่ Advance แล้วก็จะมีการซ้อมแบบ Qualify นะครับ คือซ้อมแบบเอาเวลาครับ ก็ สำหรับแซนดี้นะครับ เดี๋ยวไปสอนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ในชีวิตที่จะมาเคยขับรถใน circuit ก็มาหัดให้คุณครูแซนดี้สอนสนุกมากครับ ตั้งใจว่าจะมาเรียนกับคุณครูแซนดี้เนี่ยเพื่อจะดูว่าการขับเข้า line circuit น่ะทำยังไง วันนี้ขับสนุกมากเลยทั้งวันเลยครับ ก็รู้แล้วครับการเข้าไลน์ทำยังไงจะวิ่งยังไง ให้ปลอดภัยและไปได้เร็วที่สุดครับ ถ้าผมรู้อย่างนี้ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆผมมาขับแล้วครับ ตอนนี้มีโอกาสเลยต้องมาตามฝันให้ได้ ระหว่างการขับนะครับ คุณครูแซนดี้นี่ก็ละเอียดมากนะครับ คอยบอกเข้าไลน์ชะลอเบรกเดินหน้า เข้าโค้งทำให้เราเข้าใจได้เร็วมากครับ ฝากทุกท่านนะครับ น้องๆที่สนใจจะขับรถดีๆ มีความรู้เข้าใจในการขับ circuit แวะมาเรียนที่นี่ได้เลยครับ
ก็ตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่านักเรียนคุณแดเนียลเก่งมากเลยนะครับ เขาก็มีพื้นฐานจากแรลลี่มานิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็เขาก็สามารถปรับตัวเข้าไปใน circuit ได้นะครับ เราก็แก้ในจุดเบรกในจุดเลี้ยว จุดเข้าโค้ง ออกจากโค้งต้องเดินคันเร่งยังไง เราก็เก็บหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ Racing Line ดีขึ้นเยอะเลยครับ คุณแดเนียลเวลารอบของเขาก็เร็วขึ้น มีการพัฒนาทุกรอบเลยนะครับ ผมก็ภูมิใจมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณแดเนียลที่เป็นนักเรียนที่เก่งนะครับ แล้วก็สำหรับคอร์สวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าสนใจเรียนก็ติดต่อได้เลยนะครับ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท sandy stuvik ดอท คอม หรือทักใน Facebook ไอ จี ก็ได้นะครับ ถ้าสนใจเรียนมาอยากเป็นนักแข่งจริง หรือแค่อยากได้สัมผัสสนามจริง รถแข่งจริง ทีม service จริง ก็ติดต่อเราได้เลยนะครับ